สวัสดีค่ะ ติวเตอร์หญิง ดรหญิง ธิติยาจิตมั่นค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเฉลย quiz นะคะ ข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ที่ติวเตอร์หญิงนะคะ ได้ถามไปในเพจติวสอบภาคกของกพ by ติวเตอร์หญิงค่ะจำนวน 2 ข้อนะคะ ข้อแรกโจทย์ก็ถามว่า Where did we park blah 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 car นะคะ ก็จะให้ choice มา 4 choice นะคะ 1A 2 an 3 the 4 no article นะคะ ถ้าดูจากคำตอบที่โจทย์ให้มาแล้วนะคะ เราก็พอจะทราบว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ article นะคะ article ก็คือคำนำหน้านามนะคะ คำนำหน้าคำนามนะคะ แต่ก่อนที่จะเฉลยนะคะติวเตอร์หญิงก็ขออธิบายนะคะ ปูพื้นฐานเกี่ยวกับ article a an แล้วก็ the นะคะอ่ะเรามาดูคำแรก 2คำแรกนะคะ ก็คือ a an ใช้ยังไงนะคะ a an นะคะ 2 ตัวเนี้ยนะคะ a กับ an นะคะ จะวางอยู่ข้างหน้าคำนามที่เป็นเอกพจน์นะคะ ก็คือสิ่งเดียวอันเดียวนะคะ แสดงให้เห็นว่าคำนามที่พูดถึงไม่ใช่สิ่งที่ผู้พูดกับที่ฟังรู้กันอยู่นะคะ คือก็พูดถึงคำนามทั่วๆไปนะคะ ไม่ระบุเฉพาะเจาะจงนะคะ A ใช้กับคำนามประเภทไหนนะคะอ่ะเรามาดู A นะคะ A จะใช้กับคำนามที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะนะคะ อย่างเช่นอะไร a pen นะคะ ปากกาหนึ่งด้ามนะคะ a car รถหนึ่งคันนะคะ car ตัว C คือพยัญชนะนะคะ P pen นะคะ P ก็คือพยัญชนะ อันนี้ขึ้นต้นด้วย A นะคะ ส่วน an ล่ะ an ขึ้นต้นนะใช้กับคำที่ขึ้นต้นด้วยสระนะคะ อย่างเช่นอะไรนะคะ apple ใช่ไหมคะ an apple apple หนึ่งลูกนะคะ เพราะว่าตัว A เป็นสระใช่ไหมคะ ก็ใช้ an แล้วก็อะไรอีกคะ an elephant H A N T ก็คือช้างหนึ่งตัวนะคะถ้าขึ้นต้นด้วยสระนะคะ ใช้คำว่า an นะคะ ส่วนคำว่า the ใช้ยังไงนะคะ the เนี่ยจะใช้วางหน้าคำนามนะคะ ที่แสดงให้เห็นว่าคำนามนั้นนะคะ เป็นสิ่งที่รู้กันอยู่แล้วระหว่างผู้พูดกับผู้ฟังนะคะ ก็คือเป็น article ที่เฉพาะเจาะจงนะคะ ระบุเฉพาะเจาะจงมากกว่า a กับ an นะคะ the เนี่ยจะใช้ได้ทั้ง คำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระหรือพยัญชนะก็ได้ อย่างเช่น the pen ก็ได้นะคะ หรืออะไรคะ the elephant ก็ได้ อันนี้นะคะก็คือลักษณะการใช้ the ก็คือ a an เนี่ยไม่ระบุเฉพาะเจาะจงก็คือไม่ได้เป็นสิ่งที่รู้กันระหว่างผู้ฟังกับผู้พูดนะคะ a กับ an ส่วน the เนี่ยผู้พูดกับผู้ฟังรู้กันอยู่แล้วว่าหมายถึงสิ่งไหนนะคะ ให้เราใช้ the นะคะอ่ะ ทีนี้เราพอจะทราบพื้นฐานของการใช้ a an the แล้วนะคะ เรามาดูคำถามข้อแรกนะคะ Where did we park blah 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 car นะคะ ก็คือพวกเราจอดรถไว้ที่ไหนใช่ไหมคะ ที่เขาระบุ car ตัวนี้นะคะ ก็คือผู้พูดกับผู้ฟังรู้ไหมคะ ทราบไหมว่ารถคันไหน ทราบนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่เข้ามาด้วยกันนะคะ เขานั่งมาด้วยกัน เขาก็เลยถามว่าพวกเราจะจอดรถไว้ที่ไหนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นระบุเฉพาะเจาะจงตอบข้อไหนคะ ตอบข้อ 3 ใช่ไหมคะ ถ้าเราทราบระหว่างผู้พูดกับผู้ฟังว่ารถคันไหนตอบ the นะคะอ่ะเรามาดูข้อ 2 ค่ะ Do you have blah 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 cat นะคะ ก็คือ แปลว่าคุณมีแมวไหมนะคะก็จะให้ตัวเลือกมาเหมือนกันค่ะ a an the และก็ no article นะคะ ตอบข้อไหนดีคะอ่ะขั้นแรกนะคะ จากที่เราทราบพื้นฐานแล้วนะคะว่า a an the ใช้ยังไง ทีนี้เรามาพิจารณานะคะ cat ในโจทย์เนี่ยผู้พูดกับผู้ฟังทราบไหมคะว่าเป็น cat ตัวไหน ไม่ทราบนะคะ ก็คือคนถามนะถามว่าคุณมีแมวไหมนะคะ ก็คือไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าแมวตัวไหนนะคะ อาจจะหมายถึงแมวสัตว์ตัวหนึ่งนะคะ คุณมีแมวหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงว่าแมวตัวไหน ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อ 1 นะคะ ตอบ a นะคะ a an the ใช่ไหมคะ ตอบ a นะคะ ก็จะได้เป็น Do you have a cat นะคะ ค่ะสำหรับข้อ 2 ก็ตอบข้อ 1 ค่ะ และถ้าใครสนใจคู่มือติวสอบภาคกของกพนะคะติวเตอร์หญิงก็มีคู่มือวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ที่ได้อธิบายอย่างละเอียดเลยนะคะ เกี่ยวกับ article นี้หรือว่าพื้นฐาน grammar อื่นๆนะคะ ถ้าใครสนใจที่จะอ่านเตรียมสอบปีนี้ หรือว่ารอเตรียมสอบในปีต่อๆไปนะคะ ก็ทักเข้ามาใน inbox ของเพจติวสอบภาคกของกพ by ติวเตอร์หญิงได้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ